สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel ช่องนี้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็สามารถช่วยกันง่ายๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือ Channel เล็กๆช่องนี้ได้นะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ พอจอยนะครับนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Times นะครับ ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับได้ส่งเรื่องร้องเรียนนะครับไปยังหัวหน้าผู้ตัดสินและองค์กร PGMOL นะครับหรือ Professional Game Match Official Limited นะครับเพื่อขอคำชี้แจงจำนวน สอง เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับลิเวอร์พูลต้องการทราบเหตุผลนะครับว่าทำไมประตูที่กักโปยิงได้ถึงไม่เป็นประตูนะครับ เรื่องที่สองนะครับลิเวอร์พูลต้องการทราบเหตุผลว่าทำไมไทรอนมิงนะครับกองหลังทีมแอสตันวิลล่าถึงไม่โดนไล่ออกนะครับหลังเข้าชาร์จกักโปจนกักโปนะครับมีแผลเป็นรอยสตั๊ดที่หน้าอกนะครับ ทางลิเวอร์พูลนะครับยอมรับว่ารู้สึกงงงนะครับหนักมากๆนะครับกับการตัดสินใจนะครับของจอห์นบุ๊กผู้ตัดสินนะครับที่ไม่ให้ลูกยิงของกักโปเป็นประตู หลังจากจอห์นบุ๊กนะครับได้พูดคุยกับทาง วี เอ อาร์ อย่างยาวนาน จอห์นบุ๊กนะครับได้อธิบายว่าคอนซ่ากองหลังของทีมแอสตันวิลล่าไม่ได้มีเจตนาเล่นบอลและฟานไดนะครับอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า อย่างไรก็ตามนะครับทางลิเวอร์พูลเชื่อว่าการที่จอห์นบุ๊กนะครับผู้ตัดสินดู วี เอ อาร์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนั้นนะครับเพื่อตัดสินในจังหวะดังกล่าวนั้นแสดงให้เห็นว่าการกระทำของคอนซ่านั้นมีเจตนาเล่นบอลนะครับตอนนี้นะครับทางลิเวอร์พูลได้ร้องเรียนนะครับทั้งสองเรื่องกับทาง PGMOL อย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับพอจอยยังบอกอีกว่านะครับยอร์กชมัตเคอร์นะครับจะเข้ามาเซ็นสัญญาระยะสั้นนะครับกับลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อมารับตำแหน่งเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับในสัญญาที่ชมัตเคอร์กำลังจะเซ็นนั้นนะครับมีข้อตกลงเรื่องการขยายสัญญาพ่วงอยู่ด้วยนะครับหากลิเวอร์พูลและชมัตเคอร์ต่างพอใจนะครับที่จะขยายสัญญาต่อไปนะครับทั้งนี้นะครับชมัตเคอร์นะครับจะทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมกับเดฟฟอลโลหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะและแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าแมวมองนะครับโดยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังมองหานะครับผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับโดยมีอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์และเมสันเมาท์เป็นเป้าหมายนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคล็อปก็ต้องการกองหลังเพิ่มอีกคนเช่นกันครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากพอจอยครับ ประเด็นต่อมานะครับผมเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าว tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความนะครับอัปเดตตลาดนักเตะนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเกี่ยวกับทีมฟุตบอลในโลกฟุตบอลนะครับรวมถึงทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับโดยเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าว tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับได้ออกมารายงานว่านะครับการแข่งขันล่าตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมนะครับยังคงดุเดือดเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนนะครับสถานการณ์ในตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลนะครับและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงต้องการตัวเมาท์เหมือนเดิมเช่นเดียวกันกับทีมเชลซีนะครับที่ต้องการขยายสัญญาของเมาท์ให้ได้และกำลังจะยื่นสัญญาฉบับใหม่เป็นครั้งสุดท้ายให้เมาท์ตัดสินใจนะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับเดวิดออนสตีนนะครับยังออกมาบอกอีกว่านะครับยอร์กชมัตเคอร์นะครับจะเดินทางมาที่ลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพื่อเซ็นสัญญากับทางลิเวอร์พูลแล้วเริ่มงานในทันทีนะครับก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะเปิดนะครับออนสตีนยืนยันว่าช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทีมลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนะครับต้องการกองกลางคุณภาพและต้องการกองหลังและอาจนะครับต้องการผู้รักษาประตูด้วยอีกหนึ่งคนในกรณีที่คีวินเคเลเฮอร์ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทางลิเวอร์พูลนะครับได้ให้จูเลียนวอร์ดนะครับผอ.กีฬาของทีมที่กำลังจะลาออกนะครับเริ่มดำเนินการติดต่อซื้อนักเตะก่อนตลาดนักเตะเปิดช่วงซัมเมอร์ไปบ้างแล้วนะครับและการที่ยอร์กชมัตเคอร์นะครับผอ.กีฬาคนใหม่เข้ามาทำงานในทันทีหลังเซ็นหลังเซ็นสัญญานะครับถูกมองว่าเป็นนะครับทางเลือกที่ดีเช่นกันนะครับและเจอร์เกนคล็อปนั้นนะครับสนับสนุนให้ลิเวอร์พูลแต่งตั้งยอร์กชมัตเคอร์เป็นผอ.กีฬาเป็นอย่างมากครับผมและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากเดวิดออนสตีนครับ ประเด็นต่อมานะครับผมเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์คนดังจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับได้ออกมารายงานว่าแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะได้รับผลกระทบทางการเงินนะครับมีรายได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับเพราะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่การที่เฟอร์มิโน่นะครับมิลเนอร์เกตาและแชมเบอร์เลนนะครับ ย้ายออกจากทีมนะครับและหมดสัญญากับทีมไปนะครับส่งผลให้ทีมลิเวอร์พูลนะครับมีงบค่าเหนื่อยนักเตะนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับและเจอร์เก้นคล็อปนะครับมั่นใจว่านะครับทีมลิเวอร์พูลยังสามารถดึงดูดนักเตะให้ย้ายมาร่วมทีมได้เหมือนเดิมแม้ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็ตามโดยยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับทีมลิเวอร์พูลจะเลือกนักเตะลงสนามแบบหมุนเวียนนะครับและให้โอกาสผู้เล่นเยาวชนอย่างไบเซติดและเบนโดกได้ลงเล่นนะครับตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลยุคเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้กลับมา จุดเริ่มต้นอีกครั้งนะครับ และควรเรียนรู้บทเรียนและความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับ และเจมส์เพียร์สนะครับคาดว่าช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทีมลิเวอร์พูลจะเตรียมตัวช่วง pre-season ได้ดีนะครับ และรอบคอบกว่าฤดูกาลก่อนนะครับ พร้อมทั้งนำนักเตะสายเลือดใหม่เข้ามาเพื่อให้ทีมลิเวอร์พูลนั้นนะครับพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้า และทำให้แน่ใจว่าการไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนั้นเป็นแค่ช่วงเวลาแค่สั้นๆเท่านั้นครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากเจมส์เพียร์สครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้ของผมนะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะนะครับ ในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลนะครับมาจาก สี่ แหล่งข่าวนะครับผม แหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับคือลานาซีอองครับ ลานาซีอองนะครับหนังสือพิมพ์ชื่อดังของประเทศอาร์เจนตินานะครับก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์นะครับจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในรายในราคานะครับ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ รับค่าเหนื่อยประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นเวลานาน ห้า ปีนะครับ และมีตัวเลือกขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนะครับ ส่งผลให้แม็ค อัลลิสเตอร์นะครับจะกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในอันดับที่ สี่ ของประเทศอาร์เจนตินาครับ นี่นะครับก็เป็น ข้อมูลจากลานาซิอองนะครับ หนังสือพิมพ์นะครับ ชื่อดังของอาร์เจนตินาครับ แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือแกสตันเอดูนนะครับแกสตันเอดูนนะครับนักข่าวจาก ที วาย ซี Sport นะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า หกแสน คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่านะครับ รายงานว่านะครับกระบวนการการซื้อและเซ็นสัญญาของแม็ค อัลลิสเตอร์กับลิเวอร์พูลจะเสร็จสิ้นและประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในอีกไม่กี่วันหรืออีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับลิเวอร์พูลนะครับต้องการตัวแม็ค อัลลิสเตอร์และตัวแม็ค อัลลิสเตอร์เองก็ต้องการย้ายมาเล่นที่ลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับการย้ายทีมนะครับน่าจะเสร็จสิ้นก่อนวันที่ สิบ มิถุนายนซึ่งเป็นวันที่ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับรวมตัวเล่นเกมทีมชาตินะครับ แกสตันเอดูนะครับก็ยืนยันเหมือนเช่นเคยนะครับว่ามาแน่ครับสำหรับแม็ค อัลลิสเตอร์ครับ แหล่งข่าวที่สามก็คือโรมาโน่ครับโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ได้อยู่ในการแข่งขันหรือต้องการเซ็นสัญญากับแม็ค อัลลิสเตอร์อย่างที่อย่างที่นะครับมีข่าวลือออกมาเมื่อช่วงกลางดึกเมื่อคืนนะครับทีมซิตี้นะครับไม่ได้มีการเจรจาหรือติดต่อเป็นรูปธรรมแต่อย่างใดนะครับลิเวอร์พูลนะครับใกล้แล้วนะครับที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแม็ค อัลลิสเตอร์ได้เหลือรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นนะครับส่วนราคาค่าตัวของแม็ค อัลลิสเตอร์นะครับมีการกำหนดค่าตัวไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วในสัญญาไม่มีการโกงราคาครับ แหล่งข่าวที่สี่นะครับคือ ฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กนะครับ ฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กนะครับนักข่าวจาก Sky Sports เยอรมันนะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของเฟอร์มิโนนะครับพร้อมทั้งออกมาโพสต์คลิปนะครับบรรยากาศงานเลี้ยงนะครับอำลานะครับที่ทางทีมลิเวอร์พูลนะครับจัดให้เป็นพิเศษนะครับแบบส่วนตัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็ขึ้นไปมอบนะครับเสื้อ ทีมลิเวอร์พูลนะครับที่จะใช้ในฤดูกาลหน้านะครับก่อนที่จอร์แดนนะครับจะร้องเพลงซิเซยอนะครับเพลงประจำตัวของเฟอร์มิโนให้เพื่อนๆนะครับได้เต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับผมก็อย่าลืมไปหาคลิปมาดูกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กนะครับยังออกมาอัปเดตอีกว่านะครับเฟอร์มิโนนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะย้ายไปทีมไหนเป็นทีมต่อไปนะครับการเจรจานั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจาก สี่ แหล่งข่าวนะครับเกี่ยวกับข่าวตลาดนักเตะนะครับที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้หากถูกใจคลิปนี้สามารถช่วยกันง่ายๆเหมือนเช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนคอมเมนต์รวมถึงการส่ง super thanks นะครับ donate เป็นตัวเงินเข้ามาก็สามารถช่วยเหลือ channel เล็กๆช่องนี้ได้อีกทางนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ